โปรแกรมบอลวันนี้ประจำวันที่ 11 กันยายน 2568 นะครับและขอแสดงความยินดีสำหรับสมาชิกที่ทายกิจกรรมถูกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ทายถูกนะครับสามารถทักบ้านเขียวแจ้งรับของรางวัลกันได้เลยนะครับและสำหรับใครที่รับชมคลิปนี้นะครับอยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ @st11 เท่านั้นนะครับรายละเอียดตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับ โอเคครับวันนี้มีโปรแกรมมาฝากกัน 6 คู่เหมือนเดิมนะครับมาดูคู่แรกนะครับในศึกฟุตบอลอาร์เจนตินาพรีเมียร์ดิวิชั่นนะครับอย่างคู่เบกาโน่นะครับพบกับซานมาตินซานฮวนนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 6 โมงนะครับและคู่นี้จะเป็นคู่ VIP นะครับสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมหรือทัศนะได้ที่บ้านเขียวนะครับและจะเป็นคู่ที่ให้ทายกิจกรรมนะครับใครที่สนใจอยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ @st11 เท่านั้นนะครับต่อไปนะครับมาดูในศึกฟุตบอลบราซิลคัพนะครับอย่างคู่คูเซโลนะครับพบกับแอตเลติโกมิไนโลนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 5:30 นนะครับต่อไปคู่ที่2นะครับโบตาโฟโกนะครับพบกับวัตโกดากามานะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 7:30 นนะครับต่อไปนะครับเรามาดูในศึกฟุตบอลเดนมาร์กดิวิชั่น1นะครับอย่างคู่ไฮโบนะครับพบกับลิงบี้นะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนนะครับต่อไปนะครับมาดูในศึกฟุตบอลสวีเดนคัพนะครับอย่างคู่นัดโจนะครับพบกับฮักเคนนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับและคู่สุดท้ายนะครับในศึกฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์นะครับอย่างคู่อังคาราเนสนะครับพบกับเบดาบิกนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนนะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากรับชมการวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับสามารถดูได้ที่เพลย์ลิสต์หน้าช่องนะครับส่วนใครที่อยากได้ที่เด็ดบอลเต็งวัสเต็ปและตัวนี้ติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ @st11 นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นๆที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ